สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านครับวันนี้ก็มาเที่ยวชมป่าเขาลำเนาไพร บริเวณนี้ก็จะเป็นป่าหิน ผสมปนเปกับป่าเบญจพรรณ ประกอบไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ไม้ไม้ลังไม้รกฟ้าไม้แดง แล้วก็ไม้อีกหลายๆชนิดครับ แต่ที่มีเยอะก็คือต้นปรง ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงระบัดใบ หลังจาก ฝนพายุฤดูร้อนตกไปครั้งสองครั้ง ใบไม้ก็จะแตกใบเป็นสีเขียว ก็ทำให้ป่ามองดูเขียวเขียวขจีแล้วก็ดูร่มรื่น นี่คือต้นปรง ทางภาคใต้จะเรียกมะพร้าวเข่า มะพร้าวพระ ภาคเหนือเรียกมะพร้าวเต่า แล้วจะมีพวก โขดหินก้อนหินขึ้นระเกะระกะ เป็นเป็นโขดหินรูปทรงแปลกๆ นี่เป็นใบที่แตกใหม่จะคล้ายๆใบไม้พลาสติกครับ ต้นปรงจะเป็นไม้ที่ทนทนต่อความแห้งแล้งได้ดีครับ ที่เห็นดำๆนี่คือรอยไฟไหม้นะครับ ถ้าไฟแค่ลามเลียไม่เป็นไรครับ ต้นนี้เป็นโคดแล้วก็แตกสะเก็ดดูสวยงามครับ โขดหิน บางโขดบางก้อนก็จะมีร่องรอยของ คล้ายๆร่องรอยของสัตว์ดึกดำบรรพ์นะครับ ทิ้งร่องรอยเอาไว้ ตามข้อมูลทางธรณีวิทยาเขาบอกว่า แม้แต่กองขี้เถ้าที่คน ยุคโบราณสุ่มเอาไว้แล้วต่อไปนานๆเขากลายเป็นหิน เขาก็จัดเป็นซากดึกดำบรรพ์ครับ ปรงต้นนี้มีดอกครับ ดอกก็จะคล้ายๆพวก ดอกไม้แห้งครับ ก็ชมบรรยากาศของป่าหิน ชมความร่มรื่นช่วงป่าระบัดใบ ชมโขดหิน แล้วก็ดูต้นปรง ต้นนี้เริ่มออกลูกแล้วครับ อันนี้เป็นตอต้นไม้แดงครับ